อ่ามาทดสอบระบบ กันนะครับผมก่อนที่ทำสีกระบอกนะครับ อ ลองเช็คระบบก่อนนะเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวจะได้ทำสีกระบอกกันนะครับผม อ่าโอเคครับ หลังจาก ทำสีกระบอก อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะมา เทสครั้งสุดท้ายนะครับก่อนส่งงานนะครับ อ่าเนี่ยตัวหนึ่งห้าห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรถรุ่นใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดู เทส ส่งงานสุดท้ายกันเลย นะฮะ อ่ารถรุ่นนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับรถรุ่นก่อนๆนะครับ เวลาเราเปิดรีโมทนะฮะ เราเปิดตัวรถนะครับ ตัวนี้ เชื่อมต่อไวมากนะฮะ ข้อแตกต่างจากรุ่น ก่อนๆนู้นนะฮะ รถรุ่นนี้นะครับผม ถ้าเราเปิด ตัวรถก่อน นะไฟจะกระพริบ ไฟที่กระพริบนี่คือ การ แสดงถึง รีโมทไม่ได้เชื่อมต่อนะครับอันนี้รีโมทยังไม่ได้เปิดถ้าเปิดตัวรถก่อน ถ้าเราเปิดรีโมทปุ๊บ มันจะ หยุดกระพริบนะฮะถ้าไฟหยุดกระพริบแสดงว่าการเชื่อมต่อสำเร็จนะครับเดี๋ยวลองเปิดดู ตัวนี้ถ้าเรา เปิดตัวรถก่อนแล้วรีโมทไม่ได้เปิด มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่า เราก็สามารถขยับได้เลยนะ มันจะเป็นสัญญาณเตือน ขออนุญาตปิดเสียงแล้วกัน อันนี้มาเทสส่งงานเนี่ย ครั้งสุดท้ายนะครับผม เช็คครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนส่งงานให้ลูกค้านะฮะ อ่า โอเคนะครับ อ่า พอคร่าวๆนะครับผม ถ้าอยากไปดูคลิปเต็มนะฮะ เดี๋ยวโดดติดตามทางช่อง YouTube นะครับผม วันนี้ก็ขอตัว อ่า ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม